สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ จะมาฟักไข่ตัวฮากูรูมอน การโรมอนนะครับ เป็น ไข่กิจกรรมที่กดติดระดับ 4 ไว้หลายวันแล้ว แล้วเดี๋ยวจะทำการฟัก เพื่อที่จะฟักตัวฟอรามอนต่อ อ่ะตั้งชื่อกันก่อนนะครับ น้องโควิด เราต้องใช้ ชื่อที่อิงกับปีคริสตศักราชนั้นเราจะได้จำได้ ปีนี้ 2021 เนาะ โควิด 2021 ไป จริงๆผมกด เพื่อที่จะให้ติด 5/5 อยู่หลายรอบนะครับ แต่ว่าทีนี้ backup ดิจิทามะ ระดับ 5 เนี่ยหมดแล้ว แล้วก็รีบที่จะฟักฟอรามอนต่อ นะครับ เดี๋ยวฟักฟอรามอนต่อ แล้วเดี๋ยวจะลงคลิปต่อให้นะครับ ฝากด้วยนะครับ ใครที่เล่นเกมนี้นะครับ Digimon Master Online นะครับ ตัวละครนี้เลย พูดคุยทักทายกันได้ในเกม นะครับ คอมเมนต์มาด้านล่างหรือจะเจอกันในเกมก็ได้ Love you.